สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งนะจ๊ะ สวัสดีไปถึง เอฟ ซี ทั่วทิศทั่วไทย ยาวไกลไปถึงทั่วโลกจ้า นี่ ครบถ้วนกระบวนการแล้วอ่ะทุกคน มาแล้ว มาแล้วมาแล้วหจกบุรีรัมย์เรืองแสงเจริญกิจ เอาเจ้า นีโม่มาทำงานชั่วโมงอีกแล้วจ้า เมื่อกี้อยู่ที่บ้านปราสาทนะจ๊ะ คลิปก่อนหน้านี้อยู่ที่บ้านปราสาทเนาะ ส่วนคลิปนี้ ที่โคกระเหยของเราจ้ะ โอ้โห มาหลายค่ายเลยนะคะทุกคนคะ ตาตุงก็มา ตาเนตรก็มานะคะทุกคน นี่ แล้วก็ไอเจ้าเอ็ก เจ้าเอ็กก็มา อยู่ตรงไหนคะแม่ ใช่ไหม อ่ะ สตาร์ทมาแล้ว สตาร์ทเครื่องแล้ว ฮะ
ไอ้ลุ่มไปกัน
ฮะ
ลุ่ม
ร่มก็อยู่ในหลังรถนั่นแหละ หลังกระบะนั่นแหละ โอ้ สายโหดเป็นคนขับนะคะวันนี้นะ เอฟ ซี หลายๆท่าน ชมการขับ เจ้านีโม่ สายโหดของเรา เป็นคนออกจากการปฏิบัติการวันนี้นะคะทุกคนค่ะอ่า ห้าโมงแล้ว ถึงที่ปฏิบัติการ ที่สองเออที่สองนะคะทุกคน อ่าไปไป อืม ไปแล้วไปแล้ว ไม่ดับเครื่องเทเลอร์ก่อนเหรอ มาแล้วค่ะมาแล้วหัวหน้าจร๊ยมาแล้วอ้าวล็อกไหนนี่นะคะเพราะว่าเสาก็ นี่ เพิ่งแบ่งพื้นที่พื้นทางกันนะคะทุกคนค่ะ อ่าไป ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อเช้าหัวหน้าจร๊ยเป็นคนมาดูงาน ไม่ใช่เจ๊พึ่งหรอกจ้ะ เนาะ โอ้โห โอ้โห เดินเร็วเหมือนกันนะเดินเร็ว ไป ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ๊ยฉันจะเดินตามไม่ทันแล้วหัวหน้า แกคอยฉันบ้าง ไปจิโท นี่ แป๊บเดียวค่ะสายโหดของเรา นี่ โอ้ สุดจัดจ้า ไม่ใช่เดินอะวิ่งแล้ว โอ้โห ฮะ น่าจะเป็นลูกหลานเขาที่เขาแบ่งกันแล้วเขาเอารถมาทำอะไรละมั้ง เจ๊พึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะจ๊ะ อ้าว นิโมนิโมใจเย็นนิโมเอ้ย คนเดินตามน่ะมันเหยียบน้ำนะ
ตามก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย ไหนล็อกขอก๊อปหรือล็อกไหนเนาะเนาะ อืม ถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะถึงที่ปฏิบัติการของเราแล้ว คุยกันไว้ว่ายังไงบ้างเนาะเมื่อเช้านี่ เอา ในป่านั้นด้วยเลยเหรอ อะ จะไปขุดป่าอ้อยเขาไม่ได้นะหัวหน้า ฮะ หรือยังไง โอ้ โอ้โหโอ้โห เอา ในป่าอ้อยกับไปบัดฮานี่ โอ้ สวยละบ่เห็นกรอบมาเนาะ โอ้โห เอา ถึงแล้วค่ะถึงตำแหน่งของเราแล้วค่ะทุกคน ได้แล้ว ได้ตำแหน่งแล้ว คอยดูนะคะว่าจะขุด จะเจอดินแบบไหน ดินสมองไหม หรือไม่สมองอ้าวหมุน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 อีกแล้ว โอ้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  โอ้ว้าวว้าวว้าวใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห เร็วไปแล้วลูกพี่ พี่เอ้ยพี่ จะให้อีฉัน อันย่างตามในป่าอ้อยเลยติมันเรียกขั้นค่ายเด้ป่าอ้อยนี่ ปาดไปแล้ว ไปอีกเหรอ ยังจะไปต่ออีกเหรอ ยังจะเดินไปต่ออีกเหรอดูเอาหมุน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 เอาอากาศร้อนเป็นเหตุสังเกตได้เอา ปาด เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายอีกต่างหากทุกคน หมุน เอา เอา พวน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  ปาดจิโท เอาไป เจ้าพาไปข่อยกสิไป พวนมุดไป มุดปลาอ้อยไป อืม มุดปลาอ้อยแล้ว เออ อ่ะ ปาด สุดจัดจ้า หัวหน้าจรวย โอเค รู้เรื่อง ตามนี้ใช่ไหม อ้าว ถ้าว่าตามนี้ก็เดี๋ยวค่อยชมการทำงานดูซิว่าจะขุดแบบไหนเป็นยังไงไปถึงไหนเนาะทุกคนค่ะเจ๊พึ่งก็ เป็นกำลังใจให้ของเจ๊จรวยด้วยจ้า โอเค อุ้ยโช จำเบิ่งแล้วจ้าจำเบิ่งแล้ว เอา ใส่ ขุดได้บ่ จำอีกวะ อ้าวพานพวนพวนพวน โอ้ แดดฮ้อนๆค่ะพี่น้องค่ะดูแลสุขภาพน้ำเด้อ เอฟ ซี ที่น่ารักจ้าเจ๊พึ่งเป็นห่วงเป็นใยเด้อ เป็นห่วงเป็นใยไปถึง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ อืมพอเจ๊พึ่งก็ต้องกางห่ม ยางตามคนน่ะจรวยจ้ะ พุ่น เอา พุ่นป้าจิโท โอ้ย ก๊อฟยังไม่มาเลยเจ้าของที่นะคะ อ้าวตรงดิ่งไปหาตาตุง นี่ตาเนตร อ้าว ปุงกีแรกจ้ะ ปุงกีแรกขึ้นแล้ว โอ เค เนาะ อ่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจ๊พึ่งก็ จะขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วค่อยเจอกันในคลิปหน้านะคะ เพราะว่าลักษณะน่าจะขุดสระนะคะทุกคนค่ะเนาะขุดสระทำเป็นเหมือนไร่นาสวนผสมพื้นที่เล็กๆจากที่บรรพบุรุษมอบให้เพราะพื้นที่ตรงนี้เจ๊พึ่งก็รู้จักนะคะรู้จักกับเจ้าของเขาเป็นอย่างดีเนาะก็ขอบคุณที่น้องเรียกใช้เราเนาะเราก็ยินดีที่จะทำให้น้องให้สวยสุดความสามารถของเราเนาะโอเคค่ะบ๊ายบายรักและคิดถึง เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งทุกคนทุกท่านขอให้ทุกคนโชคดีทั้งวันนะจ๊ะสวัสดีจ้า